เอ้าพี่หวัดดี
อ้าว สวัสดีครับ
ไปไหนมาเนี่ย
โอ้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้วิ่งรถเป็นไงบ้าง
ก็ดีพี่วันเนี้ยใช้ได้เลย แล้วพี่อ่ะ เป็นไงบ้าง
อ๋อก็ดีขึ้นมากพอสมควรนะนะแต่ว่า ก็ยังพอเดินได้บ้าง ทีนี้ ปัญหาคือออกไปไหนไม่ได้หรอกนะฮะเนี่ยหนังหนึ่งก็ไม่ได้ดูเขาหรอก
เออพี่พูดถึงหนังอ่ะพี่ พี่รู้เปล่าสัปเหร่ออ่ะ ห้าร้อยล้านแล้วนะพี่
ฮะ ห้าร้อยล้านเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่ห้าร้อยล้านแล้ว
ไม่รู้ผมไม่ได้ตามข่าวเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ แล้วสับปะรดพี่อ่ะกี่ล้านแล้วอ่ะพี่
อ๋อ สับปะรดน่ะเหรอ อืม รู้สึกจะสิบล้านได้แล้วมั้ง
ฮะ สิบล้านลูกเลยเหรอพี่
สิบล้านลูกที่ไหน หมายถึงว่าคนซื้อเขาเดินผ่านสิบล้านเขาจะเลือกซื้อหูลูกหนึ่ง
โถ่เอ้ย
ทั้งวันเพื่อขายได้ลูกเดียว
ลูกเดียวนะพี่
อืม
ทั้งวันเนี่ยนะ
อ่า
โถ่เอ้ยผมก็
ไม่งั้นจะมาจะมาเดินนี้ทำไมขายดิบขายดี
ผมก็นึกว่าพี่ขายได้ตั้งสิบล้านลูก
มันขายไม่ออกอะสิ
โอ้ยไปไปไป
ใครใครจะเอาตังค์มาซื้อชั่วโมงนี้
โถไปไปผมไปขับรถต่อดีกว่า
อ้าว ไม่คุยสับปะรดต่อ
คุยสับปะรดอะไรลูกเดียวผมไปคุยกับสับปะเลอดีกว่าไปแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาพี่
เฮ้ย คุยเดี๋ยวแข่งกลับมาก่อน เฮ้ย อะไรวะคุยสับปะรดไม่คุย ก็ผมขายสับปะรดไม่ไม่ไม่คุยเรื่องสับปะรดจะคุยเรื่องอะไร ฮะ แล้วจะไปคุยสับปะเลอวัดไหนโอ้โธ่ อะไรของเคนวะเนี่ย